สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ นี่อยู่กับผมนะพี่ถังสั่งลุยคนเดิมเลยนะฮะวันนี้เรามีแนวทางฟุตบอลมาให้ดูกันอีกนะ เป็นแนวทางฟุตบอลประจำวันที่2นะฮะตุลาคมนะ จะเป็นทางฝั่งของคิโรนาฮะจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเฟเยนูร์ดนะแล้วก็เป็นอาร์เบไลป์ซิกฮะ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของยูเวนตุสนะแล้วก็คู่สุดท้ายฮะจะเป็นทางฝั่งแอสตันวิลล่าฮะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมฟอร์มแรงจากประเทศเยอรมันเลยฮะอย่างไบเยิร์นมิวนิกนะก่อนเราไปเริ่มคู่แรกนะครับเมื่อวานฟุตบอลสดในกลุ่มของเรานะก็ถือว่ารับทรัพย์กันแบบจวดๆเลยนะฮะ คู่แรกนะฮะจะเป็นทางฝั่งของคิโรนานะจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเฟเยนูร์ดนะครับคู่นี้จะเตะกันเวลา 23:45 น.นะครับ คู่นี้ฮะราคาเปิดไม้ทางฝั่งเจ้าบ้านนะเป็นต่อยที่ครึ่งช่วงตัวนะฮะกำแพงมองบนฮะอยู่ที่2ลูกครึ่งควบ3นะฮะ เรามาดูคาดการเสียผู้เล่นตัวจริงของทั้ง2ทีมกันก่อนนะครับเจ้าบ้านนะคิโรนานะฮะลูกทีมของมิเชลนะตอนนี้ฮะถือว่า ผู้เล่นฮะอยู่ครบเลยนะไม่มีผู้เล่นบาดเจ็บเลยนะฮะจะมาในระบบฮะ 4-2-3-1 นะ มีปาโลกาซานิก้าเป็นผู้รักษาประตูนะแนวรับ4คนฮะมีกุเตเรสมีเครซี่แล้วก็มีโลเปสแล้วก็มีฟรานเซสนะคู่มิดฟิลด์ฮะจะเป็นโซลิสนะจับคู่กับเฮเรล่านะแล้วก็มีมาตินฮะเป็นตัวทำเกมฮะมีแอสพิล่าฮะอยู่ทางฝั่งซ้ายฮะมีซินกันคอมฮะทางฝั่งขวานะแล้วสุดหน้าตัวเก่งของเขานะอย่างลุยส์นะทางฝั่งของเฟเยนูร์ดนะทีมเยือนฮะลูกทีมของไบรอัน เพรสกี้นะฮะนัดนี้ฮะเขาจะไม่มีฮาร์ดแมนฮะสเต็งฮะแล้วก็เป็นซานติอาโกคิมิเนสนะนัดนี้จะมาในระบบฮะ 4-3-3 นะฮะก็มีตัวเก่งของเขานะอย่างโอสมันนะอย่างอูเอดะอย่างไฟซอลที่พร้อมจะลงสนามในนัดนี้นะฮะ มาดูผลงาน5นัดหลังสุดของทั้ง2ทีมกันก่อนนะครับทางฝั่งคิโรนานะ5นัดหลังสุดฮะ เสมอ2แพ้3นะครับนัดแรกของการเตะ UCL นะเขาก็บุกไปแพ้ทางฝั่งของปารีสนะมา 1-0 นะตอนนี้ก็ถือว่าเล่นได้ดีนะแนวรับว่าเหนียวแน่นนะมาโดนนาทีบาปเลยนะทางฝั่งของเฟนูร์ดบ้างฮะ5นัดหลังสุดนะเขาชนะ1เสมอ3แพ้1นะครับแพ้1นั่นก็คือการแพ้ให้กับเลเวอร์คูเซ่นนะ 4-0 นะใน UCL นะดังนั้นโดนรัวยิงไปครึ่งแรกเลยนะ4เม็ดเลยนะฮะก็ถือว่าไบเยิร์นปิดเกมได้เร็วนะ นัดล่าสุดฮะทางฝั่งของคิโรนานะก็บุกไปเสมอกับทางฝั่งเซตาบิโก้1-1นะครับดังนั้นพวกเขาออกนำไปก่อนด้วยนะครับแล้วก็ มาพลาดช่วงท้ายเกมนะมาโดนประตูตีเสมอจากยาโกอาสปานะก็เก็บ1แต้มออกมาได้นะครับก็ถือว่า ไม่คิดคิเรนะสำหรับคิโรนานะตอนนี้ ทางฝั่งเฟนูร์ดบ้างฮะ นัดล่าสุดนะเขาเพิ่งบุกไปเสมอกับไนเมเกนมา1-1นะครับดังนั้นพวกเขาโดนออกนำไปก่อนเลยนะฮะแล้วก็มาตามตีเสมอได้นะแต่เป็นเกมที่พวกเขาถือว่าครองเกมได้เกือบทั้งเกมนะแล้วก็มีโอกาสจบสกอร์ไปถึง17 ครั้งเลยนะครับผลงานในลีกนะก็ถือว่า ยังพอทรงๆนะก็มีขึ้นมีลงฮะมีพลาดเป็นบางนะแต่เกมเยือนของพวกเขานะครับ5นัดหลังสุดนะที่เตะมานะครับก็ถือว่าผลงานก็ดีใช้ได้เลยนะ มีชนะบ้างเสมอบ้างแต่ก็ไม่ถึงกับแพ้นะฮะสำหรับทางฝั่งของเฟเยนูร์ดนะ นั่นนี้ครับ ราคาเปิดมาให้ทางฝั่งเจ้าบ้านนะอย่างคิโรนานะครับเป็นต่อที่ครึ่งช่วงตัวนะก็ถือว่า พอเป็นไปได้นะเพราะว่าทางฝั่งของเฟเยนูร์ดนะตอนนี้แนวรับของพวกเขาก็ถือว่าเสียประตูง่ายนะครับทางฝั่งของเฟเยนูร์ดนะ5นัดหลังสุดนะพวกเขาเสียไปถึง7ประตูเลย แล้วก็ทางฝั่งคิโรนาฮะบวกกับได้เล่นในบ้านด้วยฮะแล้วก็ประสบการณ์ชี้ชัดของนักเตะนะน่าจะเอาอยู่ทางนี้ขอมองไปที่เจ้าบ้านฮะอย่างคิโรนาฮะในราคา 0.5 หรือว่าครึ่งลูกนั่นเองฮะ นะครับคู่ที่2ของเรานะฮะจะเป็นทางฝั่งของอาร์แบไลป์ซิกนะจะเปิดเบอารีนาฮะต้อนรับกับเมียของไอมาลายยูเวนตุสฮะคู่นี้เตะกันเวลา 2 นาฬิกาตามเวลาบ้านเรานะคู่นี้ราคาเปิดมาให้ทางฝั่งเจ้าบ้านนะเป็นต่ออยู่นิดหน่อยฮะในราคาปอปานะแล้วก็สูงต่ำฮะเปิดมาที่2ลูกครึ่งควบ3นะครับสำหรับฟุตบอลคู่นี้นะ เรามาดูคาดการณ์11ผู้เล่นตัวจริงของทั้ง2ทีมกันก่อนนะครับอย่างทางฝั่งของไลป์ซิกนะลูกทีมของมาโกโรสนะฮะนัดนี้เขาจะไม่มีฮะเควินแครมนะฮะแล้วก็เป็น ทางฝั่งของเอลมาสนะที่มีอาการบาดเจ็บอยู่นะฮะวันนี้คาดว่าจะมาในระบบนะ 4-4-2 นะฮะมีผู้รักษาประตูนะเป็น กูเล็กซี่นะฮะแล้วก็แนวรับ4คนนะมีรวมมี ลูเกบ้านะครับแล้วก็มีออบันแล้วก็มีเคียทิด้านะแล้วก็คู่มิดฟิลด์ฮะจะเป็นไฮดาร่าฮะจับคู่กับเชยวาดนะแล้วก็มีเซวิซิมอนฮะทางฝั่งซ้ายฮะทางฝั่งขวาจะเป็นบอมกัตเนอร์นะแล้วก็คู่ศูนย์หน้าฮะจะเป็นเบนจามินเซสโก้นะจับคู่กับโอเพนด้านะฮะ ทางฝั่งของยูเวนตุสฮะลูกทีมของเดียโกมอสตานะฮะนัดนี้ฮะ จะไม่ได้ใช้งานทางฝั่งของมาลิกฮะแล้วก็เป็นทิโมธีเวอาร์นะที่มีอาการบาดเจ็บอยู่นะฮะนัดนี้ น่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 นะก็มีตัวเก่งของเขาเลยฮะอย่างวลาโฮวิชนะโลคาเตลลี่ฮะ คุปไมเนอร์ยินดีนะที่ฟอร์มดีมากฮะตอนนี้แนวรับของเขาก็ถือว่าแข็งแกร่งนะฮะอย่างทางฝั่งของกัตติอย่างเบรมเมอร์นะก็พร้อมที่จะลงสนามในนัดนี้นะฮะ ฟอร์ม5นัดหลังสุดของทั้ง2ทีมนะก็ถือว่าอยู่ในช่วงที่ค่อนข้างดีนะครับทางฝั่งของไลป์ซิกนะ ก็เตะไป5เกมหลังสุดนะฮะชนะ2เสมอ2แล้วแพ้1คือการบุกไปแพ้กับแอตเลติโกมาดริดฮะในฟุตบอล UCL นะทางฝั่งของยูเว่ฮะก็ถือว่าผลงานก็ไม่แพ้กันเลยนะครับ5นัดหลังสุดนะเขาไม่แพ้คะแนนแล้วก็เสียไปแค่1ประตูเองชนะไป2ฮะเสมอไป3นะฮะ UCL นัดล่าสุดนะเขาก็เพิ่งเปิดบ้านเอาชนะทางฝั่งของ PSV Eindhoven ไปได้ฮะ3-1นะก็ถือว่ายอดเยี่ยมฮะลูกทีมของเตียโกมอตต้านะแนวรับของเขาตอนนี้ก็ถือว่าแข็งแกร่งมากนะครับเกมล่าสุดฮะของทางฝั่งอาร์เบไลป์ซิกนะเขาเปิดบ้านเอาชนะทางฝั่งของเอาบวกมาได้4-0นะครับก็ถือว่าช่วยเรียกความมั่นใจให้กับลูกทีมของมาโกโรได้อย่างมากเลยนะครับนั่นนะฮะมีเบนจามินเซสโกนะยิงไป2ประตูนะครับแล้วก็เป็นโอเพนด้า1ประตูแล้วก็เป็นซาวิชซิมมอนนะ1ประตูนะ รูปเกมตอนนั้นก็ถือว่าเป็นเกมที่อาร์เบไลป์ซิกนะครองบอลบุกได้ทั้งเกมเลยนะฮะก็ถือว่ายอดเยี่ยมฮะ ทางฝั่งของยูเว่ก็ยอดเยี่ยมไม่แพ้กันฮะลูกทีมของเตียโกมอตต้านะนัดล่าสุดเขาเพิ่งบุกไปเอาชนะเจโนวาได้3-0นะครับนั้นได้ประตูจากดูซานวลาโฮวิชนะแล้วก็เป็น คอนเซเกานะที่ทำอีก1ประตูนะก็ถือว่าผลงานยอดเยี่ยมฮะเป็นทีมที่เน้นครองบอลแล้วเกมรับตัวนี้ของเขานะถือว่าเหนียวแน่นฮะพูดตลอดนะว่ายูเว่ชุดนี้ฮะแนวรับเหนียวแน่นฮะเสียประตูยากนะครับ นั่นนี่ฮะมองว่าทางฝั่งของยูเว่นะมาเยือนไลป์ซิกที่เบอารีนาฮะน่าจะไม่ได้มาเปิดเกมแรกกับทางฝั่งของไลป์ซิกนะ ยูเว่น่าจะมาเน้นตั้งรับนะฮะแล้วก็รอโอกาสสวนกลับนะอันนี้มองว่าฮะ น่าจะยิงกันไม่เยอะฮะน่าจะเบียดเบียดกันนะคู่ขี้สูสีนะฮะดังนั้นอันนี้ขอมองที่สกอร์ต่ำนะฮะ2ลูกครึ่งครบ3ฮะไปกันได้เลยนะครับสำหรับฟุตบอลคู่นี้ มาถึงคู่สุดท้ายของเรานะฮะจะเป็นทางฝั่งของแอสตันวิลล่าฮะจะเปิดวิลล่าพาร์คฮะต้อนรับการเยือนของทางฝั่ง บาเยิร์นมิวนิกนะ คู่นี้ฮะราคาเปิดมาให้ทางฝั่งทีมเยือนฮะอย่างบาเยิร์นมิวนิกนะเป็นต่อที่ครึ่งควบลูกนะฮะสูงตามเปิดมาอยู่ที่3ลูกนะครับ เรามาดูคาดการณ์เสียผู้เล่นตัวจริงของทั้ง2ทีมกันก่อนนะฮะทางฝั่งของวิลล่านะลูกทีมของอูไนเอมิรี่นะฮะนัดนี้จะไม่มีแมตตี้แคนนะมีโรเบนโอเซนนะฮะแล้วก็เป็นไทรอนมิงนะ แล้วก็อีก2คนฮะก็เป็นบูบาก้าคามาร่ากับจอห์นแม็กกินนะครับที่มีอาการบาดเจ็บอยู่นะที่ไม่พร้อมที่จะลงสนามนัดนี้นะฮะ วันนี้คาดว่าจะมาในระบบฮะ 4-2-3-1 นะมีผู้รักษาประตูเป็นเอมิริโนมาตินเนสนะฮะ แนวรับ4คนนะมีลูก้าดีมีเปาตอเรสมีเดียโก้คาร์ลอสนะแล้วก็เป็นเอสลี่คอนซ่าฮะนัดนี้น่าจะมายืนทางฝั่งแบ็คขวานะคู่มิดฟิลด์ฮะจะเป็นคู่มิดฟิลด์คู่เดิมนะฮะจากพรีเมียร์ลีกนัดล่าสุดนะก็คือยูริเตรมองฮะจับคู่กับอามาดูโอนาน่านะแล้วก็มีมอร์แกนโรเจอร์ฮะจะเป็นหน้าต่ำนะแล้วก็ทางฝั่งซ้ายฮะจะเป็นจาคอบแรมซี่ฮะทางฝั่งขวาจะเป็นลีออนเบลลี่ฮะแล้วศูนย์หน้าตัวเป้าตัวเก่งของเขาเลยฮะอย่างออลี่วัตกินนะครับ ทางฝั่งของบาเยิร์นนะฮะลูกทีมของแวงซองกอปานีนะตอนนี้ฮะเขาจะไม่มีฮะเดนิเอลเพเรสนะฮะแล้วก็เป็นฮิโรกิอิโตะนะโยเซฟสเตนิซิกนะฮะซาชาโบอี้นะแล้วอีกคนหนึ่งคืออาริยอนอิบราฮิโมวิชนะฮะที่มีอาการบาดเจ็บอยู่นะ วันนี้จะมาในระบบฮะ 4-2-3-1 เหมือนกันนะมีผู้รักษาประตูนะฮะเป็นนอยเออร์นะ แนวรับ4คนนะมีอาฟองโซเดวี่ฮะมีคิมมินแจฮะมีไดโยอุปาเมกาโน่นะแล้วก็อีกหนึ่งคนคือเกเรโรนะครับคู่มิดฟิลด์ฮะจะเป็นการจับคู่กันระหว่างปาฟโรวิชนะกับโจชัวคิมมิดนะฮะมีจามามูเซล่าฮะเป็นตัวทำเกมนะ ทางฝั่งซ้ายเป็นแซชเกนาบี้นะฮะทางฝั่งขวาเป็นไมเคิลโอลิเซ่นะศูนย์หน้าต่อเป้านี่ฮะ น่าจะใช้เป็นโทมัสมุลเลอร์ก่อนนะเพราะว่าเฮนรี่เคนนั้นยังต้องรอเช็คฟิตนะฮะ ฟอร์ม5หลังสุดของทั้ง2ทีมก็ถือว่ายอดเยี่ยมทั้งคู่นะครับ5หลังสุดนะทางฝั่งของวิลล่านะชนะ4เสมอ1นะฮะนัดล่าสุดเขาเพิ่งบุกไปเสมอกับทางฝั่งเอฟซีทาวมา2-2แบบสุดมันเลยนะครับทางฝั่งของบาเยิร์นฮะก็ชนะ4เสมอ1เหมือนกันนะ นัดล่าสุดนะก็ไปเตะบิ๊กแมตช์มานะฮะก็เสมอกับทางฝั่งของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นมา1-1เหมือนกันนะถือว่าผลงานยอดเยี่ยมฮะ มาดูผลงานใน UCL นะนัดแรกนะทางฝั่งของวิลล่านะก็บุกไปเอาชนะยังบอยไม่ได้ฮะ 3-0 นะแต่กลับกันนะฮะทางฝั่งของบาเยิร์นนะก็ยำใหญ่ใส่ทางฝั่งของเดนิโมซาเกร็บมานะฮะ9-2 เลย นัดที่ผ่านมาของทางฝั่งวิลล่านะเขาเสมอกับทางฝั่งของอิปสวิชทาวน์มา 2-2 นะดังนั้นก็ถือว่าเป็นทางฝั่งของวิลล่านะ ที่แทบจะครองเกมบุกใส่ทางอิปสวิชได้นะครับแต่ก็ทำอะไรอิปสวิชไม่ค่อยได้นะโดนเกมสวนกลับของอิปสวิชไปก็โดนไปถึง2ประตูเลยนะครับแต่ก็ยังดีฮะที่ตามมาตีเสมอได้นะครับทางฝั่งของวิลล่านะตอนนี้ฮะถือว่าแนวรับของพวกเขานะก็ถือว่าไม่ค่อยดีเลยนะครับเสียประตูเกือบทุกนัดเลยนะครับ5นัดที่ผ่านมานะเขาเสียไปถึงฮะ6ประตูเลยนะสำหรับทางฝั่งของวิลล่านะครับ เนี่ยมาดูทางฝั่งของไบเยิร์นมิวนิกบ้างนะฮะ นัดล่าสุดนะเขาเพิ่งเปิดบ้านเสมอกับทางฝั่งของเลเวอร์คูเซ่นมา1-1นะนั้นก็ถือว่าเป็นทางฝั่งของมิวนิกนะที่ครองเกมบุกใส่ทางฝั่งของเลเวอร์คูเซ่นได้เกือบทั้งเกมเลยนะครับเขาสร้างสรรค์โอกาสทำประตูไปได้ถึง18ครั้งเลยนะแต่ก็ต้องถือว่าต้องชมฮะทางฝั่งของเลเวอร์นะที่นั้นมาเล่นแล้วเน้นเกมรับเป็นส่วนมากนะก็ถือว่า เป็นเกมที่ทางฝั่งของบาเยิร์นนะมีโอกาสเยอะฮะแต่ว่าทำไม่ได้แค่นั้นเองนะครับนัดนี้ต้องมาดูกันนะว่า ทางฝั่งของใครนะเป็นผู้ชนะไปนะทางระหว่างแอสตันวิลล่ากับทางฝั่งของบาเยิร์นมิวนิกนะนั่นนี่ครับผมมองว่านะด้วยความมั่นใจของทางฝั่งบาเยิร์นนะฮะตอนนี้ฟอร์มในลีกก็ถือว่า ร้อนแรงมากนะครับทั้งในลีกทั้ง UCL นะถือว่ายิงกระจุยกระจายเลยฮะแล้วเป็นทีมที่เน้นเกมรุกบุกใส่คู่แข่งอยู่แล้วนะครับทางฝั่งของวิลล่าฮะตอนนี้แนวรับของพวกเขานะก็ถือว่าไม่ดีเลยนะครับ เสียประตูเกือบทุกนัดนะสำหรับวิลล่าครับตอนนี้มองว่าทางฝั่งทีมเยือนฮะบาเยิร์นฮะน่าจะเอาอยู่นะวิลล่าไม่น่ารอดนะในบ้านก็ตามฮะดังนั้นอันนี้ขอมองไปที่ทีมเยือนฮะอย่าง บาเยิร์นมิวนิกฮะไปต่อฮะในราคาครึ่งควบลูกฮะจะหนักจะเต็มได้นะฮะสำหรับฟุตบอลคู่นี้มาเดี๋ยวเรามาสรุปให้ฟังอีกหนึ่งทีละกันนะฮะสำหรับฟุตบอลในค่ำคืนวันที่2นะฮะตุลาคมนะฟุตบอล UCL นะฮะคู่แรกนะเป็นคิโรนากับเฟเยนูร์ดนะฮะคู่นี้เราไปต่อเจ้าบ้านฮะในราคาครึ่งลูกนะแล้วคู่ที่2นะฮะเป็นอาเบไลป์ซิกฮะจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของยูเวนตุสนะคู่นี้เราไปสกอร์ต่ำนะฮะ2ลูกครึ่งควบ3นะฮะแล้วคู่สุดท้ายนะเป็นทางฝั่งของแอสตันวิลล่าฮะจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเสือใต้นะบาเยิร์นมิวนิกนะฮะคู่นี้เราไปต่อทีมเยือนฮะอย่างบาเยิร์นมิวนิกฮะครึ่งควบลูกฮะจะหนักจะเต็มได้เลยฮะตอนนี้ผมมีกลุ่ม VIP ฟุตบอลนะเป็นกลุ่มมาเก๊า VIP เลยฮะรวบรวมสมาชิกในกลุ่มนะไม่ต่ำกว่า 18,000 ท่านเลยนะครับ ใครที่สนใจจะเข้ากลุ่มนะมาตามบอลสดของเราในกลุ่มนะฮะ ก็แอดไลน์มาที่ @stp69 นะฮะเงื่อนไขไม่มีอะไรมากฮะแค่ย้ายเล่นที่เดียวกันเข้ากลุ่มได้เลยอยู่ฟรีตลอดชีพนะฮะมีเซียนชั้นนำของประเทศอยู่ในกลุ่มนะ 3-4 ท่านเลยนะครับฝากไว้ด้วยนะอย่าลืมนะแอดไลน์ที่ line @stp69 นะฮะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะสวัสดีทุกคนนะสวัสดีนะครับผม